ดอกลาเวนเดอร์สวยๆจากเพื่อนๆ ทุ่งดอกลาเวนเดอร์สวยๆจากเพื่อนๆจ้า ว้าว
Hier, das ist Weizen. Hier, Moment. Hier, da. Das ist Weizen.
Also
Ja.
โอเคฮับสวาย family this are
Ist Weizen.
this Weizen ยาแล้วว่ะ
Weizen, Weizenmehl.
จากอ่า คุณย่านะคะ อันนี้ Weizen มันเป็นอย่างสี่จ้ะ บุญดีวีไฮซัส
Roggen.
มันจะต่างกันจากเพื่อนๆแบบนี้มันจะเป็นห่วงนะคะ คุณจะยาวไปเลยจ้ะปาดลงข่าวที่รักปาดพุ่น หน เอ็กเซมา จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้พาชมทุ่งนาฝรั่งจ้ะ ทั้งหมดนี้เป็นข้าวสาลีเนาะจ้ะเนาะ ห่วงเพิ่นสิยาวๆจั่งซี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ ที่เขานำไปอ่า ทำเป็นขนมปังหรือแป้งข้าวเนาะจ้ะเนาะแป้งข้าวสาลีนะคะ นำมาอ่า พญามะยางด้วยจ้ะเพื่อนๆบ่ได้ปั่นจักรยานนะคะฝั่งนี้ เป็นข้าวโพดเนาะจ้ะข้าวโพดอยู่นี่เพิ่นปลูก เอาไว้สำหรับทำเป็นอ่า Futter สำหรับอ่า ให้กับสัตว์เลี้ยงด้วยจ้ะเพื่อนๆ ดิเครือดิสติก
Jo.
งัวจะเพื่อนๆ ฐานนาหอนมาจะประมาณนี้นะคะเยอรมนี เป็นอ่า งัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้สำหรับ เฟือมิ้วออเฟือ
Ich denke für Milch.
เบิ่งยากนะคะเพราะว่าน้ำบ่มีความเสียวซ่านเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ถามแฟนแล้วก็บอกว่าติ้งอีกอ่าเฟือมิ้วแล้วว่า ค่ะผิดพลาดกะกราบขอโทษด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ลูกเด็กเล็กแดงนะจ๊ะ ยามนี้มากก็จะปล่อยให้กินอาหารตามอ่า ตามธรรมชาติจ้ะเพื่อนๆถ้าหนาร้อนนะคะหนาหนาวมากก็อยู่ในกรงกะจ้ะ เนื้องัวอยู่นี่จะมีสอง สองแบบหรือจ้ะแบบหนึ่งเพิ่นเลี้ยงสำหรับ เอานมเนาะจ้ะเนาะ รีดนมงัวขายนะคะแบบหนึ่งเลี้ยงสำหรับเอาไว้ค่ะ ขาเนาะจ้ะหรือว่าโรงขาสัตว์นะคะเห็ดวัวเห็ดอีหยังนะคะเห็ดของกินคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเพื่อนๆ